ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ Among Us สีเหลืองสุดน่ากลัวจะตามล่าคุณที่บ้าน ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับ มาตายคนแรกเป็นฆาตกรอ้าไอ้ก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 ้าเกยาช่วยผมด้วยเกยาเกยาไปต้นไม้มาเกยาไปต้นไม้เกยาไปต้นไม้เกยาไปต้นไม้เกยาช่วยผมด้วยเกยาเร็วๆเกยาช่วยผมด้วย อย่าไม่โลกอย่าไม่โลกอย่าไม่โลก
เซนครับ Official
โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับนี่ผมไซคนแล้วก็ผู้เพื่อนพี่แน่นอนทุกคนนั่นเองนะครับก็ใครหายอ่ะผมก็อยู่ในเกมของ Minecraft นะฮะก็วันนี้เราก็จะมาซ่อนแอบหนี Among Us สีเหลืองนี่นะครับนะฮะเป็นฆาตกรที่มีชื่อว่า Imposter นี่ Among Us นี่เองครับผมนะฮะ
ยายแหวว
ถ้าใครชอบคลิปซ่อนแอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
โอเคค่ะเป็น
subscribe ด้วยกันนะครับเอายังไม่ทันสุ่มเลยเป็นแล้วล่ะโอเคครับทุกคนพี่ปาเป็นฮะไปนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปปาเป็น
เป็นเกียเป็น
สามสองหนึ่ง
ปาเป็น
พี่เกียวยะเป็น
ห้าหกเจ็ดแปด
เฮ้ยปา
ทำไม่ได้
เก้า
เฮ้ยรับไม่ได้
สามสิบโอเค
เอา
ใครรับไม่ได้ระวังทีทีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนู่นไปนู่นไปนู่น
เอาระเบิดระเบิดอุตส่าห์เสกมาเ
สามสิบ
ไปแล้ว
ฮ้ยเฮ้ย
นะ
เออไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยใครจะ เฮ้ย
เกิดแล้ว
เฮ้ยบอกกันนะใครเป็นฆาตกรใครตายคนแรกคนนั้นเป็นฆาตกรนะครับดีไหมเนี่ยไปแล้วฮะ
เอาแล้วผมเก็บของ
โอเค
วิ่งแล้วฮะ
ฆาตกรมาทำไมอ่ะ
วิ่งแล้วฮะวิ่งแล้วพาอย่าลืมแปลงร่างเป็น Among Us สีเหลืองนะครับ
กล้าไปแล้วกล้าไปแล้ว
แอบไหนดีครับเนี่ยแอบไหนดีเนี่ยหาที่แอบ
สิบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก่อนเลย
ยี่สิบสาม
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนรีบอ่ะเหมือนรีบอ่ะโคตรเกินเหมือนรีบอ่ะครับเออ
เดี๋ยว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 
เออ
หาที่แอบจะไม่ได้เลย
นะ
ไอ้ก้าดีแล้วไอ้ก้าไอ้ก้าตามมานี่ก้ามานี่ก้ามานี่
พี่เกียวยะ เฮ้ย ไหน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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาว่าไง
พี่แซม ผมคิดว่าต้องมีการระเบิดหมู่บ้าน
เกียวยะเกียวยะ
ยายยายยายใช้ทีทีไอ้แก
ใครไม่รู้เอามาให้ผมเมื่อกี้
เนี่ย โอเคสี่ทีจะเวลานะครับ
เขามาทางไหนเขามาทางไหน
ไม่รู้มาทางสีแดงอ่ะหาสีแดงดิ
อุ้ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ไอ้ก้า พี่เห็น Among Us เรียบร้อยหวานตายคนแรกไอ้ก้าไอ้ก้า
นี่แหละ นี่แหละ หวานหวานหวานอยู่ใกล้ค่ะ
มึงไปเลยลาก่อน
พี่
ก่อน
ลาก่อน
วัน วันเพิ่งเกิด
พี่แซมผม
หวานหวานเป็นฆาตกรต่อหวานตายคนแรกหวานตายคนแรกเป็นฆาตกรอ้าไอ้ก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 ้าเกยาช่วยผมด้วยเกยาเกยาไปต้นไม้ปลาเกยาไปต้นไม้เกยาไปต้นไม้เกยาไปต้นไม้เกยาช่วยผมด้วยเกยาเร็วๆเกยาช่วยผมด้วย อย่าไปโลกอย่าไปโลกอย่าไปโลกมาแล้วเกยาช่วยผมด้วยเกยาผมกินกล้วยอยู่บนหลังคาเกยาตกลงมาไทยยามองยี่สิบกล่องเกยา
เงียบนะครับ ตอนนี้ต้องเงียบนะ
อ้าวคุณชนะช่วยตีพี่แซม
เกยาเกยาดีแล้วเกยามันหนีไม่ได้
หลังกลับมาหน่อย คนนี้ก่อนต้องเคลียร์คนนี้เคลียร์ตัวที่มัน
no
ยากๆหน่อยมาต่อมา
ไอ้ก้ามึงรอดได้ไงเนี่ย เกยาหนีแล้วเกยาเกยาตีเกยาตีตีตีเขาตีตีเราตีเรา
ติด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 
ไอ้ก้าไอ้ก้าคนเนียนไอ้ก้าคนเนียนเกยาไอ้ก้าคนเนียนไอ้ก้าคนเนียน
นี่แหละนี่แหละ
อ๋อนี่ไง
เรียบร้อยหวานนะหวานเอ้ยพี่
คุณโดนดำ
อมองอมองอมอง yellow อมอง yellow อมองเหลือง
ไปแล้วจ้า
ไอ้ก้าหนีแล้วไอ้ก้าผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีเองก้าหนึ่งนาทีเองไอ้ก้าเป็นคนมาไอ้ก้าตบโอ้ยสวยสวยสวย
ยา เป้ง เป้ง
เบ้งเบ้งอะ
เฮ้ยเป้งเฮ้ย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 จะจะจะตาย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 
อมองอะไรตบ
โอ้โห
โดน
ไอ้ก้าตายเออเรียบร้อย
Easy game
easy game อะ
ไม่หวานแล้วหวานเกิดข้างๆพี่ปาไม่
โอ้โคตรเกินอะครับอ๋อเมื่อ่กี้หวานกับ
ใช
ไม่ไหว
เคียวยะแอบตรงนี้ใช่ไหมแล้วเจอหวานไม่เจอปลาพอดีใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่
ใช่แบบวิ่งอะไร
หวานไม่รู้ใช่
โคตรเกินอ่
สีเหลือง
ไหมล่ะ
ะ
ว่าจุดฆาตกรมันคือจุดสีแดง
ไม่รู้
คือพี่ป่าเขาเป็นฆาตกรที่น่ากลัวมากเลยทุกคนครับแป๊บเดียวฮะหมดไปหนึ่งทีห้าสิบวิเองนะโอเคไปต่อไปรอบที่สองมา
ไงหวาน
let's go
สองหนึ่งสอง
มาบะสองสองสี่มาสุ่มเลยครับสุ่มเลยฮะเฮียสุ่มเฮียสุ่ม
ไอพี่ปาจะ คน
เฮียเฮียไม่เป็นออกไปออกไปออกไป
ครับ
กล้า
กล้าสุ่ม
โอ้ยกล้าเป็น
กล้าเป็นไปแล้วกล้าเป็นไปแล้วครับกล้าเป็นกล้าเป็นอีเร็ว
ใคร นี่คือ นี่คือใคร
นี่คือใครมาแล้วมาแล้ว
อะไรก้า
ใคร
เฮ้ยทำไมกี้ผม
ผมให้เวลา
เนี่ยเลย
แอบตรงนี้ผมโดดยังไงผมโดดไม่ขึ้นวะเฮ้ยอย่าแอบชั้นสามอ่ะไอ้ก้าไปชั้นสามไม่แอบไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
หนี
กล้าเป็นไรกล้าน่ากลัวจังเลย
ยี่
โอ้ตรงนี้แอบไม่ได้ทุกคนครับ
อะ
เฮ้ย
แอบไม่ได้ฮะ
กล้ามัน
เบรก
เป็นที่แอบ
โรคจิตกล้ามันโรคจิต
เฮ้ยหมดเวลาทุกคนโอเคชนะแล้วยังหยอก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 คือย่าคุณใส่กระโปรงกันเนี่ย
เจ็ด สิบแปด
คือย่าตามมาคือย่าตามมาตามมาตามมาคือ้ย่านี่
สิบเกา ยี่สิบ
เอ้ยทำไม
คือย่าคุณใส่กระโปรงอ่ะ
ยี่สิบเอ็ด
เราโดดเดี่ยวจังวะ
ยี่สิบสอง
คือย่าลงไปลงไปคือย่า
สามยี่สิบสี่
ลงมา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 
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ลงมาลงมา สวยสวยสวยนี่มาเยอะ
ยี่สิบเจ็ด
อาจารย์อาจารย์
สี่ที่จับเวลาครับค่ะคือย่าคุณเอากระโปรงคุณหายไปไหนแล้ว
เอ้ยเชียจะจะจม
พอแล้ว
โอเคโอเค
น้ำตายแล้วเชียจะจมน้ำตายแล้ว
คือย่าคือย่า เคียเคียอยู่อยู่ใน
เฮ้ย
เฮ้ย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 
น้ำเคียอยู่ในน้ำเคียจะตายแล้ว
ผมผมอยู่ในน้ำดู
เคียเคียเคียเดี๋ยวผม
มีแต่คนปั่นอากาศจะระเบิดตัวตาย
เคีย อย่าไอ้ก้าอย่าระเบิดไอ้ก้าขอร้อง
เออขอโทษที
พี่โตเคียเดี๋ยวผมดูแลวเราให้
แบบขอปล่อยปล่อยคีย์บอร์ดปล่อยเมาส์ไปยืดเส้นยืดสาย
ตอนนี้
เดี๋ยวผมดูทางนี้นะ
ได้ไหมอะ
ได้ตอนนี้หมดไปแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้
ยี่สิบห้าวินะตอนนี้
แบบพี่ไปวิ่งเล่นได้ไหมไปวิ่งเล่นก่อนอะ
เคียผมจะจุดพลุผมจะจุดพลุ
ไม่
ได้เลย ได้
เคียผมเลิกจุดแล้ว
อ้าผมเห็นแล้ว
อ้าเคียเคีย
มัน มัน
อ้า
พี่แกจะไปไหน
ผมไม่น่าจุดเลยอ่ะ
ไรละ เบ่ง
โอเคผมเป็นฆาตกรอ่ะ
รถครับ
ปากก้าพี่มาแล้วก้าพี่มาแล้วก้าพี่มาแล้ว
ดีจ้า
จะไปไหนจะไป
ไอ้ก้าพี่มาแล้วเบ้ง last shot last shot
ไอ้แตกแตก เฮ้ยเจอเจอเจอ
เฮ้ยพี่พี่พี่
สีเหลือง
รับไม่ได้รับไม่ได้
นะ
ไม่สีเหลืองมัน
รับไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อะไรมันเปล่าวะ
หยอกหยอกหยอก ไปไหน
พี่ไปอยู่ไหน
พาสังสวัสดีอมองอัดสวัสดีเพื่อน
ไป สวัสดีสวัสดี
สวัสดี สวัสดี
สวัสดีพี่เหลือง
กลัววะ
เอ้ยไหนอะไม่เห็นจะเดินมาเลยแถวเนี้ย
ก้าพี่ว่าเราหาไม่เจอเรา ไอ้ก้าพี่ว่าเราหาไม่เจอเราระเบิดไปไหม
สุกายจะแย่เลย
ตอนเราระเบิดระเบิดแมปกันดีกว่า
ระเบิดแบบเลยแล้วกันหยอกหยอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วนี่คืออะไรอะมองเหลือง
ไหน อะไร
คืออะไรเฮ้ยนี่คืออะไร
ซอมบี้ช่างมันอย่าไปสนใจ
มันคือวิญญาณ
น่าเบื่อจังเลยไม่มีใครเดินผ่านมาแถวนี้เลยอะ
ปลาปลากับหวานใบหน่อยคนละใบคนละคำเร็วใบคนละคำเร็วหวานกับหวานกับปลาคนละคำเร็ว
ไม่บอกไม่บอก
อยู
ไม่บอกนี่คือ่ใบได้เหรอ
มัน
นี่คือ
พี่มัน
ไหนวะ
คำใบ้
มันอันนั้นเกิน
อยู่ตรง
โอเจนซ่าอยู่สีขาวคนจ้าโอเจนซ่าอยู่สีขาว
อ่าแบบว่าชั้นวางหนังสือ
เอ้ย
โอ้เจอแล้ว
อะ
ฉันวางหนังสือไหนก้าไหน
เจอแล้ว
ไอ้ก้าไหนก้า
โอ้เจอพี่ไปแล้ว
ก้าอยู่ไหน
เบรกเบรก
สวยก้าสวยแตกหนึ่งครับดูจากซ้ายได้นะฮะ
พี่เผลอ
จ้าอยู่สีขาว
เหลือหวานคนเดียว
ไหนวะยังยังมีคนอยู่อีกปะวะ
หวานคร
เอ้ยั
บ หวาน
กลัว
ก้าเชื่อพี่ไหมเพื่อตรงนี้ว่ะตรงที่เคยเคยแอบอะไรเงี้ยว่ามีคนหนึ่งเชื่อไม่มีว่ะ
ผมว่าต้องมีเหมือนกัน
ก้าพี่เจอแล้วก้าเขาเป็นนางฟ้าอยู่บนหลังคาก้าบนหลังคาก้าบนหลังคาไอ้กูเอาจะโผล่มาทำไมสิบลูกวะเนี่ยไอ้ก้าก้าอยู่นี่ก้าหวานอยู่นี่หวานอยู่นี่ แหมเฮ้ยหวานไม่ได้โผล่ได้ไงอ่ะโคตรเกินเลยเอาออกไปไหนแล้วหายหายหาย
เฮ้ยเจอแล้ว
เจอแล้ว
โอ้ปลาเกิน
ไหนอะ
อะไร
ไอ้ก้าอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โยน อะไรไม่ชอบนี่อะไรเนี่ยเหรอ
ไหนไหนเออเจอแล้วเจอแล้วเบงเบง
เฮ้ย
เอาบอลเข้ามันเบงเบง
ไม่ต้องทำร้ายผู้หญิงอะ
ว้าหวาตายแน่
อ้าว
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเป็นไงเพื่อนเราเราชนะเอาเพื่อนไปเพื่อนนะ
เราชนะเยอะ
เอ้ย เอาเอ้ยมาดิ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 ได้ได้มาดิแทงมือแทงมือแทงมือ
เงี้ย แทงมือแทงมือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย การเฮ้ย
โอเคทุกคนไปรอบที่สามครับ let's go มาครับทุกคนรอบที่สองนะฮะรอบที่สามมาใครที่ไม่เคยเป็นสุ่มเลยครับเหลือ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 คือยากกับผมแล้วก็หวานนะครับ
ผม
เฮ้ยไปแล้วไปดีกว่า
เฮ้ย
เอ้ยเรียบร้อย
ไปดีกว่าโอเคหมดเวลาครับเราชนะแย่ฮู้ยังยังยังหยอกนี่หยอก
เดี๋ยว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  เดี๋ยวนี่นี่ใครเป็น Among Us เนี่ยอันนี้ใครเป็น
เฮ้ย
Among Us เนี่ย
พี่อะพี่ไม่ได้เป็นอมองอาร์ตไอ้ก้า
เราต้องการสังหารหมู่แล้ว
อย่าไอ้ก้าไอ้ก้าตามมาดิก้าตามมาเลยก้า
เหรอ
ไอ้ก้านี่เร็วก้า
พี่บิน
ก้าเข้ามาไอ้ก้าเข้ามาก้ามาอัดกันมามาแอร์กันตรงนี้เราแอร์กันแอร์
ได้ได้ได้
ไอ้ก้ากดกดกดเก้าอี้กดเก้าอี้กดเก้าอี้
ลบลบลบหน่อยลบหน่อยพี่เชอ
เอาแล้วนะครับ
ออกไม่ได้เด้อออกไม่
ลบ
ได้ยังได้เออเออโอเคแอบเออเดี๋ยวได้ก้าแอบเดี๋ยวเออโคตรเนี่ยนะครับนั่งรถนั่งรถเล่นนะครับเวลาครับไอ้ก้าโซจิเนียไหมเนี่ย
ได้เด้อ เดียวเยียวยาเยียวยาดี เยียวยา
แล้วผมจะคนผมคนหา
ไอ้ก้ามึงบังกูเอาไปดิกูไม่เห็นโอเคเห็นละไอ้ก้าพี่ก้มพี่ก้มหน้าอยู่ก้มหน้าอยู่ก้าก้า
ได้เลยพี่ชอ
กันนะอยู่ไหนกันนะ
ก้าพี่ต่อสองพี่ต่อสองพี่ต่อสองอยู่ครับเฮ้ยผมไปนะผมอยู่ตรง ไอ้ก้ามันจะจุดพุทธทำไมเนี่ย เฮ้ยก้า
จุดยาวไปให้เขารู้ตัว
พี่ไปละ ก้าพี่แอบแล้วนะ
จิกกิ้วจิกกิ้ว
ตะกิ้วตะกิ้วราชโปร
แบบ
ยืนกินขนมก่อนได้ไหม
แอบเร็วแอบเร็วอ้า ไอ้ก้าอยู่นี่ก้าอยู่นี่ก้าอยู่รถก้าอยู่รถก้าอยู่รถ
พี่แรมมาเร็ว
พี่อ่ะกูตายอ่ะกูตายอีกแล้วอ่ะ
การ
กูไม่ได้ผมตายอีกแล้วไอ้ก้ากูต้องไปตายฟรีก้าก้าต้องตายพร้อมพี่ก้าต้องตายพร้อมพี่เหลืออ้าวเจอ
สวัสดี สวัสดีเพื่อนอ่า
พี่ตายคนแรกพี่เป็นฆาตกรต่อครับทุกคนอะไรอ่ะผมตายคนแรกอีกแล้วว่าโคตรเบื่อเลยขยักคุณฆ่าผมคุณฆ่าผมทำไมเนี่ยนะ
ผมผมเห็นคุณก่อน
ฉัน
อย่าง
แล้ว
ฝัน
น้อยพี่ก็เบื่อยังมีอะไรทำแต่ผมไม่มีอะไรทำด้วย
เหรอ
บินเป็นวิญญาณโอ้ย
อุ้ย
จริง
ปะข้าไอ้คุณเคียคุณเคียว่า
เจอเจออีเหลืองสองตัววิ่งเล่นอยู่ข้างบน
คุณคิดว่าคุณเคียคิดว่าหวานกับปลาอยู่ไหนเหรออันนี้
ในบ้านร้อยในบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มี ผมดูในทางทางทำทางน้ำก่อน
โอ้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 
เอ้ยเฮ้ยมีการมีการใบ้ว่ะมีการใบ้ว่ะ
เดี๋ยว
แกจบนะเขาแกจบ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวผมเจออะไรเมื่อกี้
ไหนไหน
อ๋อผมว่าผมตาฝาดแหละเมื่อกี้ดูทรงละฮะเขาอยู่ไหน
โอ้ยหัวใจจะ
อ๋อ
กันน่ะ
วาย
เฮ้ยรอดตัวไปสักที
เฮ้ย ประตูลับเลยอ่ะ
จะวาย
เฮ้ยไอไอเหลืองอย่างพวกเราต้องมองไม่เห็นแน่เลยเคียทำไงดี
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นจากใต้ดินไม่ได้ทำไงดีนะ
เฮ้ยโคตรโม้นี่โม้จัดจัดผมบอกเลย
โมอ่ะโมจะได้คนโม
เอ้ยเขามีห้องลับเหรอเคียเฮ้ยมี creeper ตรงนี้ละเฮ้ยไหนว
โอ้ยน้ำเย็นดีจัง
อากาศนอกบ้าน
ะ
เลย
มันก็เย็นสบายดีนะเนี่ย
แปลว่าเขาอยู่ในบ้านเคียแปลว่าเขาแปลว่าเขาอยู่ในบ้านแปลว่า
น้ำเย็นดีจังเลย
ปั่นจะจัด
เขาอยู่ในบ้าน เฮ้ยอันนี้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 ต้องต้องมีคนเหลี่ยมบอกเลยหาไม่เจอ
เฮ้ย
มันก็เหลี่ยมกันหมดทั้งหมดนี่แหละ
จริงอันนี้มีส่วนโดยเฉพาะก้า
พี่บา พี่วายอย่าล้น
ทำไมเฮ้ยบ้านอยู่แถวผมแน่เลย
พี่วายอย่าล้น
ย้ายไหนย้ายไหนไหนย้ายไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อยสวยแตกหนึ่งอ๋อสวยครับสวยคร
แกแซมสวัยคุณแซม
บ เดี๋ยวครับผมดูนี้แป๊บนึง
เจนต้าอยู่ไหน
ไม่มีว่ะครับ
ไม่ฉันฉันกำลัง
โฟเจนซี่อยู่ไหน
เออกำกำกำลังอาบน้ำในห้องน้ำอยู่
เฮ้ยกูเจอแล้วไหนอ่ะกูเจอที่ไหนวะกูขอข้ามมากเลยอะ
นี่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวละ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 เอ้ยแล้วโผล่ได้ไงอ่ะอ้าวตายละอ้าว เอ้ยเราแท็กมือเพื่อนเราชนะแล้วป่ะเพื่อน
เออเดี๋ยวโอ้สุดยอดเลย
แท็กมือแท็กมือเพื่อนแท็กมือแท็กมือแท็กมือ
แทงมือแทงมือแทงมือเอ๋
แท็กจนตายโอเคทุกคนไปรอบสุดท้ายครับ let's go bro หวานกับป้าอ่ะหวานหวานกับพี่ส่งงานว่าใครจะเป็นหวานหวานหวานพี่ส่งก่อนมาพี่เสียสละให้ผู้ชายก่อนเฮียคุณหลบ
อะ
ผมไม่ได้เป็นเย้หวานเป็นครับไปแล้ว ที่สุดครับทุกคนผมก็ได้รอดจากเออไม่ว่านานๆทีผมได้รอดจากการสุ่มนะผมไม่เป็นก็ดีว่าดีนะไปเฮียแอบบนหลังคา
เอาไปแล้วไปแล้ว
พี่แซมพี่แซมไปด้วย
ดีกว่า เฮ้ยหยอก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 
หนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ยพี่แซมพี่
ไหนดีวะไหนดีวะ
ผม
สาม
แซมพี่แซมพี่แซมพี่แซม
บนราคาเนี่ยเสร็จแล้ว
ผมจะได้แอบแล้ว
เดี๋ยวก็
แซมคุณแซม
ตามมาตามผมมาตามผม
เจอเจอ
แซม
มา
นี่
คุณแซม
ที่ที่ดีที่สุดคือที่เราอะ เอาจริงแค่คุณจะคุณคุณโคตรเกลียดจริงนะ ผมแอบผมแอบตรงนี้นะแอบ
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
นี่แอบนี่
มาแล้วนะ
ไปหนึ่ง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 โอเคพร้อมแล้วบอกเลย
เฮ้ย ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ว่าปลอดภัย
มาครับ ซีทีจะเวลานะครับหวานมาแล้วหวานมาแล้วเอ้ยอะไรเหลืองวะอะไรเหลืองเฮ้ย
อุ้ย
เกียวยะ
พูดอย่างนี้
ใกล้มากใกล้มาก
พี่เกียวยะหลังมา
อะไรหนู
ไกลมากไกลมากจริงไกลมากจริง
พี่เกียวยะหลังมา
เอ้ยทุกคนอยู่ตรงไหนอ่ะบอกหน่อยดิ
เฮ้ยใครอยู่ตรงสระว่ายน้ำอะครับใครอยู่ตรงสระว่ายน้ำอะเอาบังอัดตัวไหนอยู่ตรงสระว่ายน้ำอะครับอืมคนงงอะ
<laughs> ไม่เห็นวะ
แสดงว่าพี่แซมอยู่แถวสระว่ายน้ำหรือเปล่า
ใช่ เอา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 เห็นทำไมอะไอ้ก้าไอ้ก้าอยู่ข้างหลังหวานไอ้ก้าอยู่ข้างหลังหวานไอ้ก้าอยู่ข้างหลังหวานไอ้ก้าอยู่ข้างหลัง
เอา เอาโยนโยนดาบทำไมวะ
ไปไหนไม่รู้ละ
ไม่เป็นทีมเขาขโมย
No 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 bro no bro bro no bro bro no ไอ้หนังอินเดียหนังอินเดียหนังอินเดีย
มันชีวิตตี
หนังอินเดียหนังอินเดียช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ก้าช่วยด้วยไอ้ก้าไอ้ก้าไอ้ก้าอ้า
ไอ้ยตีไม่โดน
คุณแซมคุณแซมจะได้คนแรกไม่ได้คุณแซมจะได้คนแรกไม่ได้นะ
โอ้โอ้
ไม่นะ
โอ้โหไปไหนแล้ววะ
กล้าไม่รู้เรื่องกล้าไม่รู้เรื่อง
คุณเคียวยะนั่งอะไรอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ใกล้อยู่ใต้ดิน
หวานจ้าหวานจ้าขอร้อง
เทพ ผมเป็นเทพผมตัวนำโชค
คุณคุณคุณเคียวยะนั่ง
ไปไหนแล้ววะ
ไปแล้วหนีแล้วหนีแล้วไปแล้วพี่อ้า
หน้าบ้าน
ตั้งนะ
หวานจ้าพี่ขอร้องหวานเออไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนแล้ว
คุณเคียวยะเห็นไหม
ทีมมันนี่ เอาจุ๊บ
อ๋อ
เห็นอะไรวะ
ต่อ
เอาเห็นแล้วแล้ว
ไอ้ก้าไอ้ชั่วไอ้ก้า
เฮ้ยพี่แซมวาง ที เอ็น ที ทำไมอ่ะ
โอ้
มาทีที
โอ้โอ้ล้นล้น อ่ะไปไหนแล้ว
ลาก่อนหวานลาก่อนลาก่อนหวานไปเลยไปเลย บายบาย
ทำไมมันตายยากจังวะพี่เสก
ไอ้ก้า
กดคิวสาม
นั่นแหละต้องรีบ
โคตรเหลี่ยม
รอบเลย
กำ
ไอ้ก้าตายได้ก้า
ถ้าไม่รีบกำจัดพี่แซมมันก็จะลำบาก
มันบั๊กมันบั๊ก
อ้า
จริง
ไอ้ก้าไปแล้วก้ามาไอ้ก้าเอาไอ้ก้าไอ้ก้าหวานฆ่ากูอีกแล้วก้า
จริง ตายได้ไหม พี่โอ้โหแล้วพี่เล่นอย่างนี้เหมือน
นักจูมหาอะไร
อะไรอะไรครับ ไม่ไหวไม่ไหว
อ้าวรอดเฉยเลยอ้าวคนงง
ทำไมรังแกฆาตกรน่ะ
เฮ้ยเอาจังหวะเนี้ย
ฆาตกร
เพื่อนผมโคตรจุกอะครับ
ไปไหนแล้วไปไหนกันหมดวะ
กล้าอย่ามันแรงมากกล้าอย่า
เจออีกแล้วกูโดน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 เจออีกแล้ว
ฆ่ากันเองแล้ว
ไอ้ก้าไอ้ก้า
ตายกล้ากูจะฆ่ามึง
มานี่
เฮ้ยมีคนจะวางระเบิดมีคนจะวางระเบิดเฮ้ย
เอ้ยพี่ใหญ่รังแกฆาตกร
ไอ้ก้า
อ้าว
ขอบคุณก้าขอบคุณ
แอบไป
ไอ้ก้าขอบคุณมากก้า
เป็นเท่าไหร่แล้ว
เปลี่ยนคนบ้างเปลี่ยนคนบ้าง
หมดเวลาไปสองทีแล้วเอ้าเอ้าใครเนี่ยคือตาคนแรกเนี่ยอ่า
เอา
ทำไมมันไกลจังวะ
ผมตายเพราะไอ้ผมตายเพราะไอ้ก้า
เอา
อ่ะคันเคยยับไปเลยเคยยับ
โอ้ ย
ไอ้ก้า
โอ้
ไปเลย
ไอ้ก้าไอ้ก้าโดนนัวไอ้ก้าโดนนัวไอ้ก้าโดนนัว
ย ไอ้กระกระจุกกระจุก
เออไม่ได้นะเออ
กล้าตายกล้าตายกล้าต้องตาย
จุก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 
เอ้ยเอ็นเดอร์บูจะหมดแล้ว
เอาเฮ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมเฮ้ยเหลี่ยมตื้อเฮ้ยเหลี่ยมเฮ้ยอย่าอย่าพี่เหลี่ยม
เป็นอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยผมเลยผมดำดำ
ลุมเลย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 
ดำน้ำเร็วไปดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยไอ้ก้าโคตรกากอะครับทุกคน
เดียวเลย พี่ปายอยู่ไหนนะทำไมเงียบจังเลย
เฮ้ยปลาเอ้ยเฮ้ยปลา
ไอ้แก่
ตาคุณยังอยู่ที่เดิมคุณคุณยังอยู่ที่เดิมเหรอ
เอาปลาเดียนได้ไงเนี่ย ปลาทีเอ็นทีทีเอ็นทีต้นเนียนเหมือนกันนะเนี่ยทีเอ็นทีเนี่ยต้นเนียนเอ้ยปลาไอ้เจ้าโพไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยโคตรเกินอ่ะโคตรเกินอ่ะปลาทีทีข้ามฟ้าโคตรเกินอ่ะ
ปายอยู่ไหนนะ อะไร
มา
ที เอ็น ทีเลยแต่ทีทีลูกไม่เลิกเลย
ปลาปลาคิดว่าปลาตรงที่กล้าตายคิดว่าเนียนไหม
เออน่ะ
ไหนวะ
มีคนมามีคนมามีแล้วแล้วใครมาวิ่งมาตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กวะ
ตรงนี้ผมไปเป๊ะๆเลยด้วย
ยังไม่มี
เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย
ยังไม่
ปลาจุกเร็วปลาจุกเร็วหนังอินเดียหนังอินเดีย แล้วใครมันบักวะเนี่ย ปลาวิ่งเร็ว ปลาเร็วเวลาอีกสามสิบวิมา
จุก เก่งเหลือเกิน
สิบยี่สิบห้าวิยี่สิบห้าวิยี่สิบห้าวิ เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเอา
เรียบร้อยยี่สิบวิยี่สิบวิมายี่สิบวิวิ่งเร็ววิ่งเร็วยี่สิบวิวิ่งเร็วปลาจุกปลาจุก
มาเร็ว เอาไปไหนละ
หวานกล้าเลยหวานกล้าเลยหวานกล้า
หัวหมุนหัวหมุนหัวหมุน
จุกจุกมาหาอะไร
ไปแล้ว
เออเอ้ยปลาเขาจุกอ่ะเอ้ยจุกก็เก่งอ่ะเอาว่ะ
เก่งจังวะ
ไปแล้วไป
เอาว่ะ
เดี๋ยวยัง
แล้ว
ห้า
อยู่ตรงอ่างนะ
สี่สาม สองหนึ่งหมดเวลาเรียบร้อยโอ้ชนะครับทุกคนโอ
มาเร็ว้
ไม่นะ
เฮ้ยแค้นฝังหุ่นแค้นฝังหุ่น
เทพจุกเทพจุกเทพจุกอะครับเออ
ไม่ไหวไม่ไหว
ครับคุณแซมครับคุณแซมคุณแซมคุณแซม
ไม่ไหว
เย่เย่
คุณแซม
เว้ย
โอเคทุกคนครับ <coughs> ทุกว่าคลิปนี้หอมปากหอมคอแล้วกันนะผมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องไซโคนลาเฟลคริยาคุงโฟเจนซี่แล้วก็เคนทอสกัดคลิปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เจอใหม่คลิปหน้าคราวหน้าแบบเนื้อต้นแอบอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผมโอ้โห ไอ้ตุ๊ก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 